สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ทักทายแต่เช้าครับ เช้าวันที่ 10 แล้วพี่น้อง เป็นเพื่อนทุกคนครับผม มื้อนี้อากาศเย็นครับ หมอกจัดครับ หมอกหนาครับมื้อนี้ หนากว่าเมื่อวานนี่ครับ มื้อนี้ ได้ออกมานาบ้านสวนอยู่ฟ้าครับผม <laughs> มาแต่เช้าเนี่ยครับผมมื้อนี้ ก็ขอทักทายเด้อ เช้าๆ อากาศเย็นๆ ครับ อากาศดีครับ ตอนเช้า ตะเว็นกำลังขึ้นครับ พอสีทองขึ้นมาพี่น้อง นี่คือบ้านสังแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับผม จังหวัดสกลนครเฮา บรรยากาศดีครับมื้อนี้พี่น้อง อากาศดีครับ มาแต่เช้าได้ยินเสียงธรรมชาติไก่ขันครับ ไก่ป่าอยู่วัดป่ามงคลธรรมวาสเฮา หลายครับ เป็นครัวใหญ่เลย <laughs> ไก่ครับ ญาติธรรมเฮามาปล่อยไว้ก็แพร่ออกหลาย เป็นครอบครัวใหญ่ๆ ครับ ไก่เต็มเลยเป็นร้อย <laughs> ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงเพิ่นให้เวลาครับ ตอนเช้าขันก็ดีอยู่ครับ นี่คือบ้านสวนอยู่ฟ้าครับผม ได้ออกมานาประจำวันครับผม พี่น้อง ก็ได้ทักทายแต่เช้าแหน่มื้อนี้ ประมาณนี้ครับ นี่คือบ้านสวนอยู่ฟ้า บ่มีหยังดอก บ้านสวนอยู่ฟ้าก็มีแต่ป่าตะไคร้ <laughs> ต้นแคประมาณนี้ครับผม ได้เก็บผลผลิตก็แม่นต้นแคนี่แหละครับ ดอกแค มื้อนี้ก็วันที่ 10 แล้วครับผม ใกล้แล้ว ใกล้สิลอยกระทงแล้ว ลอยกระทงแล้วก็ลงเกี่ยวข้าวครับผม เกี่ยวข้าว เก็บข้าวขึ้นเล้าขึ้นสาง เรียบร้อย มันก็ปลูกบักเล่นแล้วครับ ทำแปลงแล้ว ผู้ทำ ผู้บ่ทำก็มีครับ ผู้ใส่ข้าวใหญ่ข้าว กข ก็ยังทันละเฮ็ดแปลงครับ ข้าวดอก็เฮ็ดแล้วครับ เจ้าเตรียมแล้วเรียบร้อยแล้ว ลงกล้า ลงต้นกล้าแล้วครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน ทุกครอบครัวครับผม ที่เข้ามาชมคลิปนี้ นี่คือตาเสนครับ <laughs> มาทักทายพี่น้อง ฮอดวันที่ 1 วันที่ 16 ก็ให้เฮงๆ ปังๆ พี่น้องเอ้ย ให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไป ถูกรางวัลลอตเตอรี่ของรัฐบาลเฮาครับผม ก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ